ค่ะอยู่กันในช่วงที่สองกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะจากช่วงที่แล้วอาจารย์โชคดีก็ได้บอกไปว่าห้องนอนแบบไหนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วไม่ควรจะนอนจัดห้องนอนอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขอาจจะทะเลาะกันหรืออาจจะฝันร้ายอาจจะเห็นผีในช่วงนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าการจัดห้องนอนแบบไหนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วจะส่งเสริมให้ชีวิตคู่ราบรื่นแล้วก็จะมั่งมีเงินทองจะร่ำรวยค่ะนะคะ เห็นอาจารย์วาดรูปอยู่
อ่าวาดรูปอยู่ <laughs> เสร็จแล้ว
อันนี้คืออันนี้คือห้องนอนที่ควรจะ
ที่ถูกต้อง
สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว
ใช่ถูกต้องที่ ถูกต้องเลยนะครับมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
ค่ะ
ลองดูดีๆนะครับเบอร์หนึ่ง นี่คือลักษณะของการนอนขวางบ้านนะการนอนขวางบ้านสังเกตนะครับว่าขวางบ้านเนี่ย
นี่คือเบอร์หนึ่ง
ซ้ายมือ นะครับ ซ้ายมือจะเป็นผู้ชายนอนด้านขวาจะเป็นผู้หญิงนอนอันนี้บ้านไหนที่นอนลักษณะอย่างนี้ จะมีความสุขนะจะไม่จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน สังเกตนะครับว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยการนอนเนี่ยที่ถูกหลักถูกต้องก็คือต้องนอนขวางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนเบอร์สองถ้าสังเกตดีๆก็คือขวางบ้านเหมือนกัน แต่ผู้หญิงเนี่ยนอนซ้ายผู้ชายนอนขวาหรือผู้หญิงจะนอนขวาผู้ชายนอนซ้ายก็คือเหมือนกัน
ค่ะ
ตำแหน่งลักษณะอย่างนี้คือเป็นตำแหน่งของผู้หญิงนำไม่ใช่ผู้ชายนำ
อืม
หมายความว่าบ้านนี้ถ้าลักษณะผู้ชายที่แต่งงาน แล้วมานอนลักษณะเช่นเดียวกับเบอร์สอง
ค่ะ
ถามว่าทะเลาะกันไหมก็มีส่วนเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นผู้ชายนำเออเป็นผู้หญิงนำไม่ใช่ผู้ชายนำถ้าเบอร์หนึ่งนี่คือผู้ชายนำเบอร์สองคือผู้หญิงนำผู้หญิงนำถามว่าผู้ชายทำอะไรบ้างผู้ชายก็เป็นผู้กำกับ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือสั่งอย่างเดียวจะไม่ทำอะไรผู้หญิงก็ทำคนเดียวทำจนเหนื่อยก็คือกลายเป็นว่า
อืม
ทั้งชาวนาจากเป็นผู้ชายก็กลายเป็นผู้หญิง
อ๋อ
นะถามว่านอนได้ไหมคือหลักเนี่ยคือการนอนขวางบ้านแต่เป็นตำแหน่งอยู่ผู้หญิงผู้ชายอยู่ที่ว่าเราต้องการให้ผู้ชายเหนื่อยหรือผู้หญิงเหนื่อยถ้าคิดว่าถ้าผู้หญิงเหนื่อยคุณต้องนอนเบอร์สองแต่ต้องการให้ผู้ชายเหนื่อยต้องนอนเบอร์หนึ่ง
แล้วถ้าไม่อยากเหนื่อยทั้งคู่อะคะอาจารย์
มันต้องมีคนหนึ่งเหนื่อยจะไม่มีเหนื่อยไม่ได้หรือจะสบายทั้งคู่ก็เป็นไปไม่ได้โดยปกติในบ้านเนี่ยก็ต้องว่าสิทธิเด็ดขาดเนี่ยอยู่ที่ผู้หญิงหรือผู้ชายต้องมีหนึ่งไม่มีสองหรือไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ อันนี้อันนี้ก็คือ จะผู้หญิงชายต้องนอนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องคือลักษณะบ้านเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับหน้าบ้านจะเป็นทิศอะไรเราไม่ต้องสนใจอย่างเช่นถ้าหน้าบ้านหันทางทิศเหนือ
อืม
ที่อาจารย์บอกว่าต้องนอนทางทิศตะวันตกด้านซ้ายมือแต่คนไทยก็จะไม่นอนกัน
ค่ะ
นะครับแต่คนจีนเขานอน
อันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าผู้ชายจะอยู่ส่วนหน้าบ้านทั้งสองเลย
คือหน้าบ้านหรือหลังบ้านเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันแต่อาจารย์พยายามอธิบายว่าที่ถูกต้องเนี่ยควรจะนอนลักษณะอย่างไรก่อนนะครับนอนให้ถูกต้องจะนอนส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังได้หมดนะเดี๋ยวเราเข้ามาเจาะลึกว่าส่วนหน้าควรจะใครนอนตรงกลางบ้านใครจะนอนแล้วหลังบ้านสุดควรจะใครนอนแต่นอนยังไงนอนให้ถูกต้องนอนให้ถูกหลักก่อน
อืม อ๋อ อันนี้จะเห็นได้ว่าหัวเตียงนะคะจะชนฝาผนังเลยคือจะอยู่ลอยๆกลางห้องไม่ได้จะต้องชนฝาผนังใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง อ่าหัวเตียง ถูกต้องครับโดยปกติแล้วเนี่ยการนอนเนี่ย ลอย ยังมีอยู่งานหนึ่งครับที่ตั้งลอยอยู่สังเกตว่ามีงานอะไรเอ่ย ก็คืองานศพ
ใช่ค่ะ
อ่าเขาตั้งลอยการตั้งลอยถือว่าการแยกจากกัน การนอนลอยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องเลิกกันนะครับการนอนหันศีรษะออกหน้าบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องแยกจากกันหรือทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะโดยปกตินะครับ การนอนหันออกหน้าบ้านเนี่ยคุณก็เก่งผู้หญิงก็เก่งผู้ชายก็เก่ง ถามว่าถามว่าต่างคนต่างเก่งเนี่ยคุณจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
ใช่มันคงแบบคงจะทะเลาะชิงแบบ
ถูกไหม อืม
ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองมีดีไม่มีใครง้อใคร
แต่ถ้าถามว่าส่วนนอนหันศีรษะหน้าบ้านที่อาจารย์บอกไม่ดีหมดเลยส่วนดีมีไหมการตัดสินใจเนี่ยผู้หญิงเนี่ยการตัดสินใจมีความละเอียดความรอบคอบมีทุกอย่างมีหมดเลยแต่เสียอยู่อย่างเดียวคือไม่เด็ดขาด
ค่ะ
แต่ผู้ชาย ความละเอียดรอบคอบไม่มีนะครับแต่มีอย่างเดียวคือเด็ดขาดเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีดีแล้วก็ไม่ดีแล้วถ้าลักษณะการนอนหันศีรษะหน้าบ้านนานๆจะติดมาอีกนิสัยหนึ่งก็คือเป็นคนขี้ลืม
ใช่ใช่ เหรอคะ
โดยธรรมชาติเลยว่าถ้านอนนานอาจารย์ต้องย้ำนะครับว่าศาสตร์คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยต้องอยู่นานถ้าคุณเพิ่งมาอยู่โอ้อาจารย์ก็ยังไม่ได้เกิดผลถูกต้อง
นานนานเนี่ยคือระยะเวลาเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็อย่างน้อยมีสองอาทิตย์ก็เริ่มบังคับละคือเริ่มจะบังคับนะไม่ใช่ว่าทันทีเลยนะสองอาทิตย์เริ่มบังคับสามเดือนสามเดือนสามสามเดือนเนี่ยเริ่มเป็นละแล้วก็มาหกเดือนหนึ่งปีปีครึ่งสองปีแล้วก็สามปีถ้าใครเกินสามปีส่วนใหญ่เก้าสิบ
อ๋อ ค่ะ อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็น
อันนี้จะถามเมื่อกี้แต่ว่าต้องชนฝาผนัง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราให้แบบอ่า ติดฝาผนังฝั่งหนึ่งได้ไหมคะแบบหัวไม่ชนหรือจำเป็นว่าต้องเป็นหัวชนหัวเตียงชน
คือคำว่าหัวเตียงชนข้างกำแพงเนี่ยไม่จำเป็นเราจะต้องเอาหัวชิดกับกำแพงนะคือเอาหัวเตียงเปรียบเสมือนกับตัวคนไง
ค่ะ
ก็โดยปกติเราลองนึกสังเกตง่ายๆนะเวลาการตั้ง เวลาโลงศพเนี่ยทำไมต้องพอดีกับคนนะทำไมไม่ไม่เอาเป็นหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมถูกไหมคือโดยปกติแล้วเนี่ยเอาชิดไว้ก่อนส่วนเราจะนอนครึ่งเตียงหรือลักษณะยังไงอยู่ที่
ค่ะ
ลักษณะคนบางคน ไม่สูงอ่าเตี้ยหรือว่ายังไงเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับการนอนเอาหัวเตียงชิดก่อน
อืม
อย่า หัวเตียงลอยก็คือหมายความว่าเราไม่สามารถเดินเข้าเดินออกได้ตรงหัวเตียง
อาจจะเว้นสักห้านิ้วเพื่อจะแบบอาจจะจะ
เอ่อเว้นประมาณสักนิ้วหรือสองนิ้วได้อย่าเว้นเยอะ
คืบหนึ่ง จะคืบหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์
คืบหนึ่งมันก็ถือว่ายังเยอะไปโดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ได้
ค่ะโอเคค่ะเรามีสายหน้าไมค์เข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพิสมัย
<laughs> ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิสมัยรบกวนพูดเสียงดังนิดนึงนะคะวันนี้เสียงเบาจังเลย
ค่ะค่ะค่ะได้ยินไหมคะ
ครับ ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ อยากจะทราบนะคะอาจารย์คะ
ครับ
หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอเราเวลาเดินเดินขึ้นบ้านนะคะแล้วก็มีหิ้งพระ
ครับ ครับ
มีมีมีหิ้งพระแล้วก็มีกำแพงกั้น
ครับ
กำแพงเป็นฝาผนังเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นห้องนอนแต่ห้องนอนตอนเนี้ยหันหัวติดกำแพงชนหิ้งพระอะค่ะ
ครับ
ท้ายปลายเท้าหันไปทางทิศใต้อะค่ะแต่
ก็เท่า
ก็ถ้าก็หันหัวออกหน้าบ้าน
แต่หัวนอนหันไปทางทิศเหนือชนหิ้งพระอะค่ะได้ไหมคะ
ถูกต้อง ครับ ถ้าถามว่าโดยปกติเนี่ยนอนเนี่ยก็ผิดแล้วนะครับ ผิดตรงไหนคือคุณนอนเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
คือคืออันนี้ค่ะแค่วิธีการจัดที่นอนของคุณพิสมัยก็ผิดแล้วอะค่ะเพราะว่าคุณพิสมัยหันหัวนอนออกทางหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แต่มันมีมันมันมันมีไอ้นี่นะคะกำแพงกั้นค่ะแล้วก็เป็นหิ้งพระอะค่ะ
เป็นหิ้งพระ อ๋อ
ครับนั่นคือส่วนหนึ่งหิ้งพระก็ส่วนหนึ่งนะการนอนเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับอาจารย์จะพยายามให้นอนขวางบ้านแต่บังเอิญ
ค่ะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
บ้านคุณ
อ่าการการนอนปกติอะค่ะคืออาจารย์จะแนะนำให้นอนขวางบ้านแต่
อ๋อค่ะ
ในกรณีของคุณพิสมัยอะค่ะอาจารย์เพราะถ้าขวางบ้านปุ๊บเท้าจะอยู่ตรงหิ้งพระทันที
ครับครับ คือจริงๆแล้วหิ้งพระเนี่ยกับห้องเนี่ยมันคนละส่วนกัน
ค่ะ
เราอย่าไปซีเรียสก็เหมือนกับว่าถ้าพระอยู่ชั้นหนึ่งเราไปนอนอยู่ชั้นสองแล้วก็
อ๋อ
ตรงหิ้งพระบังเอิญว่าเราไปนอนอยู่เราก็บาปอะสิ มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เรานอนส่วนหน้า
คือมัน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 ไม่เกี่ยวกันระหว่างส่วนของ
ไม่เกี่ยวกัน
คือคุณอาจารย์แนะนำให้คุณพิสมัยนอนนอนขวางบ้านเลยค่ะแบบเพราะว่าหิ้งพระก็อยู่ในส่วนของหน้าบ้านอีกห้องนึง
ส่วนนอกอาใช่ถูกต้องถูก
แต่
ใช่ค่ะ
ต้อง
ในห้องคุณพิสมัยควรจะนอนขวางบ้านค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
นอน
ค่ะ
ค่ะ
มากี่ปีแล้วครับ
นอนมากี่ปีแล้วคะนอนลักษณะอย่างนี้
อ๋อเพิ่ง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 จับได้ได้ได้ประมาณเดือนเดียวอะค่ะ
อ้าวเดือนเดียวกำลังจะเกิดอยู่ถ้าคุณพิสมัย
อ๋อ งั้นรีบแก้เลย
ถ้านอนนานเนี่ย
ค่ะ
จะเกี่ยวว่า
หันหันหัน หันศีรษะไปทางทิศตะวันออกได้ไหมคะแล้วค่ะปลายเท้าไปทางทิศตะวันตกอะค่ะ
ถ้าทิศตะวัน <laughs> ได้แต่คุณพิสมัยต้องเหนื่อยนะ
ค่ะ
งั้นแล้วควรจะหันไปทางไหนอะคะอาจารย์
เยอะ คือจริงๆถ้าอยู่ที่ว่าเราจะเหนื่อยหรือเราไม่เหนื่อย
ถ้าหน้าบ้านขอไปทางทิศเหนือ
ใช่ก็ตามหลักก็คือซ้ายกับขวาคือออกกับตกไงแต่ถ้าหน้าบ้านหันทางทิศเหนือเนี่ยถ้าคุณพิสมัยนอนทางทิศตะวันออกเนี่ยผู้หญิงจะนำผู้ชายจะตาม
ค่ะ มันอยู่ขวา อ๋อ
ถ้าถ้าเราต้องการอย่างนี้ก็คือได้แต่ถ้าถามว่าถูกต้องไหมอาจารย์บอกไม่ถูกต้องเพราะโดยปกติเนี่ยคนคนจีนเนี่ยเขาจะให้ผู้ชายนำผู้ชายจะทำงานเหนื่อยกว่าผู้หญิงไม่ใช่
อืม
ไม่ได้ยินเลยค่ะอาจารย์พูดอะค่ะ
ผู้หญิงไปทำ
ก็คือว่าอาอาจารย์เขาบอกว่าหันไปทางทิศตะวันออกได้ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ยอมเหนื่อยหน่อยนะ
คุณพิสมัยอ่ะจะเหนื่อยกว่าแฟนเพราะว่าถ้าอยู่ถ้าอยู่ทางขวาเรา
อ๋อเหรอคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มองหน้าบ้านใช่ไหมคะถ้าอยู่ถ้าอยู่ทางขวาผู้หญิงจะเป็นคนนำค่ะแล้วคุณพิสคุณพิสมัยจะเหนื่อย
แค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วถ้าให้หันไปทางซ้ายคนไทยเราก็มันก็เป็นทิศตะวันตกอีก
ใช่ ก็เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกไงว่าทิศไหนนอนแล้วไม่ตายบ้าง
งั้นอาจารย์อาจารย์คืออาจารย์จะแนะนำให้หันไปทางทิศตะวันตก
อย่าไปถือไง ตะวันตกคุณพิสมัยจะทำงานเหนื่อยน้อยลง
อืมคือ
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนั้นเหนื่อยน้อยลง
ถ้าค่ะถ้าคุณพิสมัยหันหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกอะค่ะคุณพิสมัยจะเหนื่อยน้อยกว่าแฟน
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชายจะทำงานเยอะกว่าจะเป็นผู้นำคุณพิสมัยก็จะเป็นผู้ตามแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็จะเหนื่อยน้อยกว่า
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่ะ
หันไปทางทิศตะวันตกนะคะ
<laughs> นอนได้
ค่ะใช่ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพิสมัย
ค่ะค่ะสวัสดีค่
ค
ค่ะสวัสดี
ะ
รับ
ค่ะ
อ่ะคือจริงๆแล้วอาจารย์จะเรียนให้ทราบนี่นะเราอย่าไปอิงกับทิศ การนอนขวางนอนยังไงให้นอนสุขภาพดี
ค่ะ
นอนอย่างไรไม่ให้ทะเลาะกัน
อืม
มาคุยตรงนี้ก่อนถ้าเรานอนถ้าอาจารย์บอกว่าถ้านอนทิศตะวันตกแล้วเนี่ย เรานอนแล้ว สุขภาพดี ทำงานแล้วได้เงินแล้วมีโชคมีลาภตลอดจะนอนไหม
อันที่จริงจัดที่นอนเนี่ยค่ะอาจารย์อันดับแรกเลยคือจัดแล้วเรามีสุขภาพดีนี่ใช่ที่สุดเลยค่ะอาจารย์เพราะว่า
ถูกต้องต้องเบอร์หนึ่งก่อน
ถึงจะหันทิศไหนที่เคยจะบอกว่าดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเรานอนไม่หลับมันก็มันก็ไม่ช่วย
ถูกต้องคือหลักเนี่ยเอาสุขภาพดีก่อน
ค่ะ
ถ้าเราสุขภาพดีอะไรเราก็ได้หมด
ใช่
แต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดีอะไรเราก็เสียหมด
ใช่สุขภาพไม่ดีหนึ่งมาทำงานก็หงุดหงิดทำงานก็ไม่เดินพองานไม่ดีเงินก็ไม่ดีอีก
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใช่อันนี้เมื่อกี้ที่ที่เขาถามไปก็คือว่า เรา จำเป็นไหมคะว่าจะเป็นส่วนของหัวเตียงที่ต้องชนฝาผนังถ้าสมมุติว่า
ชิดซ้ายชิดขวาได้
ชิดซ้ายชิดขวาได้ไหม
แต่ตอนนี้อาจารย์พยายามให้มองภาพให้เข้าใจง่ายเดี๋ยวอาจารย์ไปชิดปั๊บคุณบอกอาจารย์บังเอิญว่าทุกวันนี้นอนระหว่างกลางแต่ชิด
อ๋อ
<laughs> เอานอนถูกต้องไว้ก่อนส่วนชิดหน้าชิดหลังตรงกลางค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ แล้วตอนอาจารย์ได้ได้ยินอาจารย์เกริ่นไว้ว่า
ครับ
มีทิศด้วยที่ว่านอนตรงไหนแล้วจะมีบุตร
คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่นอนให้สุขภาพดีนะคือในห้องเนี่ยถ้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะมีลูกเนี่ยยากมาก
เพราะจะนอนจะขี้เกียจเหรอคะอาจารย์
คือหนึ่ง เราส่วนใหญ่ทุกวันเนี่ยมีทีวีอยู่ปลายเท้าก็ดูทีวี
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับพอนอนดูทีวีเสร็จปั๊บก็ต้องมีนาฬิกาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าจะได้ดูว่ากี่โมงแล้ว
ใช่ ใช่
สองทุ่มก็ยังไม่ดึกสามทุ่มก็ยังไม่ดึกถูกไหม
อืม
ทุกวันทุกวันโดยปกติเขาให้นอน หกถึงแปด ชั่วโมงอาจารย์ตีให้หกชั่วโมงแล้วกันหกชั่วโมงพอเรานอนวันละสักห้าชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งขาดไปครึ่งชั่วโมงแล้วทุกวันทุกวันมันก็เป็นธรรมชาติว่า
มันสะสม
มันสะสมเป็นธรรมชาติว่าช่วงบ่ายเรากินข้าวอิ่มทำไมถึงต้องง่วงนอน พอง่วงนอนทำไมกินกาแฟ กินกาแฟถามว่า ทุกวันนี้เป็นผลดีหรือผลเสีย นะครับ
อืมอันนี้มีอ่าสายต่อไปค่ะสายต่อไปนี่มาจากต่างประเทศเลยเป็นคุณธงชัยจากประเทศเวียดนามสวัสดีค่ะคุณธงชัย
คุณธงชัย คุณธงชัย อยู่ จ้าครับ
คุณธงชัยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณธงชัยรบกวนปิดเสียงทีวีด้วยนะคะเสียงมันสะท้อน
ครับ ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณธงชัยปิดเสียงทีวีหรือยังคะ
ติดแล้วเบา
อ่าครับ
โอเคค่ะที่นั่นสัญญาณชัดไหมคะคุณธงชัย
แล้วครับ สัญญาณ ชัดครับเพราะดูจานดาวเทียมนะครับ
อ๋อดูจากดาวเทียม
อ๋อดูจากดาวเทียมนู้ดูจากอินเทอร์เน็ต
ครับ
อ่าถามเลยครับ
ค่ะวันนี้มีคำถามอะไรคะ
ก็คืออยากจะเรียนถาม เรื่องที่นอนที่บ้านพักอะครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินค่ะได้ยินเลยค่ะ
ก็คือว่าบ้านพักที่ผมพักอยู่เนี่ยบ้านมันหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็หน้าฟางบ้านเนี่ยประมาณสักหกเมตร
อ่านั่นไม่
อ่าเปิด
ครับ
หน้าบ้านเข้าไปก็เป็นห้องรับแขกแล้วก็มีหิ้งพระ
ครับ
แล้วมันก็จะมีห้องนอนอยู่ข้างในเนี่ยสองห้องนอน
ครับ ครับ
ก็คือตามความยาวของบ้านด้านหลังเป็นห้องครัว
ครับ ครับ
ค่ะ
ห้องครัวกับห้องน้ำ
ครับ
แต่นี้ไอ้การจัดการนอนเนี่ยเนื่องจากว่าผมเป็นคนทำงานภรรยาไม่ได้ทำงานเนี่ย
ครับ
ควรจะนอนยังไงครับ
ตอนนี้ทุกวันนี้คุณธงชัยนอนหันศีรษะไปทางทิศไหนครับ
คือปัจจุบันเนี่ยหันหัวนอนไปทางทิศเหนือครับ
อ่ะถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ ก็คืออยู่ทางขวา
ถูกต้องแล้วคราวนี้ว่าเราก็ต้องมาจัดอีกทีว่าเราจะนอนมีปัญหากับภรรยาหรือไม่มีคุณธงชัยต้องนอนทางซ้ายมือภรรยาต้องนอนด้านขวามือ
ซ้ายนี่คือเราหันหน้าเข้าเตียงเวลานอน
เวลา เวลาเรานอนเวลานอน
อ๋อเวลานอนคุณธงชัยต้องอยู่ซ้ายภรรยาอยู่ขวา
ก็คือ
ค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้นอนลักษณะถูกต้องหรือเปล่าครับ
ก็คือตอนนี้ผมหัน
ถูกต้องแล้วครับ
ขอโทษนะครับก็คือว่าตอนนี้ผมหันหัวไปทางทิศเหนือนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ
แต่นอนบนเตียงเนี่ยคุณธงชัยนอนซ้ายมือภรรยานอนขวามือหรือเปล่าครับ
อ่าบนบน
ซ้ายมือขวามือหมายความว่ายังไงครับหมายถึงว่าเรานอนหงายขึ้นเนี่ย
อ่าถ้าเวลาเราล้ม เราล้มตัวนอนบนเตียงแล้วเรานอนหงายอะค่ะ
อยู่บนเตียงอยู่บนเตียง
นอนหงายอยู่บนเตียงภรรยาอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาของคุณธงชัยคะ
ตอนนี้ภรรยาอยู่ซ้ายมือผมครับ
อ่าอยู่ซ้ายมือก็คุณธงชัยอยู่ด้านขวามือนอนนานหรือยังครับ
อ๋อ
ครับ
จัดจัด
ก็เป็นปีนะครับ
ฮะ
เท่าไหร่นะคะ
หกปี
ก็นานแล้วครับเป็น
หกปี
เป็นปีนะครับ
อืม เป็น
ถ้าถามว่านอนถูกต้องไหมนอนถูกต้องคือนอนทางด้านทิศเหนือเพราะว่าหน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกไอ้เนี้ยบางทีทิศเนี่ยมันจะมีผลว่าต้องนอนทางซ้ายมือนะอ่ะบังเอิญเป็นทิศเหนือไงแต่ถ้าด้านซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกไม่นอนละจะเป็นลักษณะนี้ถ้าถามว่านอนถูกต้องไหมถูกต้องแต่ไม่เต็มร้อย
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงไม่เต็มร้อยโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ชายต้องนอนซ้ายผู้หญิงต้องนอนขวาถ้า
อืม
ครับ
ถ้านอนสลับกันถามว่าเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงก็ทำแทนทำแทนตัวเราเลยในบ้านเลยทำทุกอย่างเลยนะ
ครับ
อืม
แล้วทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องบางครั้งบางคราว
ใช่หรือเปล่าคะ
ครับครับ
ใช่หรือเปล่าครับคุณธงชัย
ได้ยินครับครับ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ก็จะทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องอะครับโดยปกติ
ก็ ก็คือจัดจัดห้องเนี่ยถูกแล้วจัดเตียงนอนวิธีการจัดถูกแล้วแต่ว่าแค่สลับที่กันนอน
ถูกต้อง ใช่
ชีวิตคู่ก็จะราบรื่นขึ้น
อ๋อสลับที่กันนอน
ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วแต่คราวนี้ว่าบางทีเราทะเลาะกัน
ตอนนี้มันมีสองห้องเนี่ยอ่ามันมีลูกสาวอยู่อ่าลูกสาวกับอ่ากับผมเนี่ยควรจะอยู่ห้องอยู่ใกล้หน้าบ้านหรือหลังบ้าน
อ๋อลูกสาว
ถ้าถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยควรถูกหลักคือคุณนอนอย่างนี้ถูกต้องแล้วแต่ต้องไปนอนห้องด้านหลังส่วนห้องด้านหน้าต้องเป็นลูกสาวนอน
ห้อง
อ๋อคือให้ลูกสาวอยู่ส่วนหน้า
ครับครับ
ถูกต้องแล้วลูกสาวต้องนอนทางทิศใต้นะครับไม่เหมือนกับของคุณธงชัยนะครับ
งั้นถ้าทิศใต้อ๋อถูก
เพราะเอิญในนั้นทางห้องมันอยู่ทางทิศเหนือนะครับ
อ๋อห้องไม่เกี่ยวครับคืออาจารย์หมายความว่าศีรษะเวลานอนนะครับเพราะหน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกซ้ายมือคือเป็นตำแหน่งของคนที่มีครอบครัวส่วนขวามือเนี่ยเป็นตำแหน่งของ
อืม
ผู้หญิงที่ยังไม่มีครอบครัวก็คือต้องเป็นผู้หญิงตั้งแต่เล็กจนโต แต่ถ้าคุณธงชัยให้ลูกสาวไปนอนทางทิศเหนือจะได้ลูกชายนะไม่ได้ลูกสาวนะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคนะครับ คุณธงชัยอยู่ที่เวียดนามเหรอครับ
ครับ ครับผม
โดยปกติอาจารย์ก็ไปดูที่เวียดนามของคุณเบิร์ตเหมือนกันธงชัยเหมือนกันอาจารย์ที่ว่าคนเดียวกัน
เบอร์ตกใจด้วย
คุณเบิร์ตที่ทำ
ก็คืออาจารย์ครับเนี่ยถ้าผมมีโอกาสไปเมืองไทยผม จะติดต่อครับไปที่หาอาจารย์ครับ
อ่าตอนนี้เบอร์โชว์อยู่ครับเบอร์โชว์อยู่นะครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะก็โทรมาเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งค่ะเจ็ดแปดแปดค่ะห้าสามแปดแปดเบอร์ที่โชว์หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ
ครับ ห้าสาม ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะคุณ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ธงชัย
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คือโดยปกติเรียกของคุณธงชัยเนี่ยบังเอิญอาจารย์มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งอยู่ที่เวียดนามก็ธุรกิจเนี่ยดีมากถามว่าทำไมถึงธุรกิจดีเพราะว่าหน้าหน้าร้านของเขาเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศอันดับหนึ่งมาก
อืม อ๋อใช่ที่อาจารย์เคยบอก
ขายดีมากเลยแต่ไม่มีตัวเก็บทรัพย์ ขายยังไงก็คือมีตัวเลขดีแต่ไม่มีเงิน
อืม
คืออาจารย์ก็ไม่ทราบว่าเขาเชิญมากี่อาจารย์แล้วแต่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยไม่ได้ติดอะไรเลยติดอยู่อย่างเดียวคือไม่มีตัวเก็บทรัพย์เท่านั้นเอง
ค่ะแล้วอาจารย์แก้เขายังไงคะ
บอกเรียบร้อยแล้วอาจารย์บอกจริงๆแล้วเนี่ยตัวเก็บทรัพย์ก็คือตรงห้องน้ำคือเดิมทีแล้วนะมีแล้วเขาไปรื้อออกเพราะเพราะต้องการเพิ่มโต๊ะอีกหนึ่งโต๊ะแค่นั้นเอง
อ๋อ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้อาจารย์บอกตรงนี้รื้อมากี่ปีเขาบอกสามปีสามปีก็เท่ากับสามปีหลังคือมีปัญหาใช่ไหมเขาบอกใช่
อืม
ก่อนหน้านี้มีปัญหาไหมไม่มี
อืม
อะไรที่มันดีอยู่แล้วไงก็อาจารย์บอกคุณไปรื้อไปเปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนทันทีเลย
ใช่
ก็คือเริ่มใหม่แต่ตอนแรกนี้ในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยังไม่เห็นชัด
อืม
นะเหมือนกับคุณธงชัยเนี่ยอยู่ที่เวียดนามอาจารย์ก็บังเอิญก็มีลูกศิษย์อยู่ที่เวียดนามชื่อคุณธงชัยเหมือนกันขายอาหารเหมือนกันก็เลยว่าเอ๊ะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
อืม
<laughs> นะครับ
โอเคค่ะนั่นก็เป็นในช่วงที่ผ่านมาอาจารย์โชคดีก็ได้บอกในเรื่องของการจัดห้องนอนจัดที่นอนยังไงส่วนไหนของบ้านจัดแล้วชีวิตคู่จะมีความสุขช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันว่าจัดห้องนอนแบบไหนอยู่ตรงไหนจะได้บุตรชายหรือว่าบุตรหญิงช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ